หัวร้อน โอ้มีปุ่มนี้ด้วย เอ้ย อยู่ไหนวะ เอิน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  เฮ้ย มาดิไม่กลัว เพิ่มเสียงหน่อยดิ เอ้ยไม่กลัวมาดิ ต่อยไหมต่อยกันไหม เฮ้ยไม่กลัวต่อยกันไหม ฮะ มึงอยู่ไหน เดี๋ยวนะ โอ้ ดีนะมาชี้ก่อน เออเออ เออ เออเออเออ เออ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  เออเออต่อยกันนะ เออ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  หลังจากตายมา1 เดือนยังเล่นไม่ผ่าน อะไรของคุณมึง ฮึบ ฮึบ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 ชูลาปะเปียหัวยับยับ จึ๊บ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  เฮ้ย โอ้โอ้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยหาเรื่องเหรอ โอ้ชิตแบตเหลือ50 No, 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 no. เออ It's the Freddy Fazbear. เฮ้ย ตกใจเลย เออ The Chica Chicken เออ ก็ไม่น่ากลัว เออ เด็ด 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 ผำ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  โอเค คนนี้ที่ว่า ซาโย นั่นแหละ มา ฉันจะไม่ทน ครับผม ปิดอะไร ไม่ตลกนะครับ โทษ ตอนนี้เปิดโหมดอัตตานิยม ว่าละ เป็นเด็กเงียบ ไม่พูด ไม่พูดครับ ไม่พูด พลำพลำ Where are you? ดำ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  โอ้ อยู่ไหนวะ โอ้ย รอบสองอีกละ มาดิ ไม่กลัว ถ้าเจอจะแคปเลย เฮ้ย ไม่กลัว ไม่กลัว ใครเขาจะไปกลัวกระต่าย แอะ ฉันได้ยินเสียงนะ ไม่ต้องมาเนียน จะว่าไป เล่นจนเครื่องจะค้างแล้วเนี่ย เล่นมาตั้งเดือนหนึ่งยังไม่ผ่านเลยคืน6เนี่ย เดี๋ยว แอะ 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 เสียง นกกรุง แอะ แงะ แอะ ปุ๊บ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  โอ้โห เพิ่งรู้มันทำแบบนี้ได้ เอ้ย มา มา ใช่ละ เดี๋ยวจะตีสองเร็ว ทน เกมนี้จะชนะ เอ้ย มันเขียนแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย พอเสียเวลา เฮ้ย ปิด เอ้ย โอ้ย ปิด ปิด ปิดยังไง เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย จะตาย จะตายเพราะหน้าเมนู อะไรไม่รู้ตอนอัด ดำ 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 อะไร หำดำเหรอ ชิป สงบสติอารมณ์ก่อน ชิป อยู่นี่ไม่อยู่ อยู่นี่ไม่อยู่ มานี่ไม่อยู่ อยู่นี่ ไม่อยู่ เรามาจ้องตากัน ไปละ ถ้าจะ <sighs> แล้วก็นั่งพักยาวๆเลย พร้ำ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 เว้ยมึงมาดิไม่กลัว พร้ำพร้ำ พร้ำพร้ำ อีก30 วิตี 3ทำไมผีชอบหลอกคนตอนตี 3วะ ไปยังโอ้โห The Freddy Fazbear เฮ้ย เอาละดู นี่ดิ Foxy Pirate เอ้ย เจอกับฉันไหมคะเอ้ย มาตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาหัวเราะวะ อย่ามาแอคอย่ามาแอค ไม่เท่หรอกไม่เท่ นั่งสงบสติอารมณ์ก่อน โอชิต มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย 5 นาที จะตี 4แล้วอีกนิดเดียวทนไว้แบตทนไว้ ตี 4ยัง ตี 4เลยเร็วๆอะไรมันจะตี 4เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ย เอาเลย อีเดบอนนี่ มาอีกแล้วเหรอ คุณมึงจะต่อยกับคุณฉันไหมคะ เฮ้ย มาไงเนี่ย ไปค่ะจ้า อีก2 นาที 2 นาทีครึ่งสิ พลำพำช้างน้อย จะมีชีวิตยังไง อีกแล้วเหรอ อ้าวไม่จะมีชีวิตยังไง วัด แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม โอ้ย ไซโยนาระ อ้าว จะกดปิดทำไมเนี่ย เก่งไร ออกไป ออกไป ต้องเงียบต้องแกล้งตาย ตายแล้ว ฉันไม่ยอม เอาใหม่ ไม่น่าเลย เดี๋ยว มันมาละ ไม่เคยกลัว เฮ้ยพัก เดี๋ยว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 มาแล้วเหรอ โอ้ my god เออ ก็มาสิ โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยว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  ยังไง ไม่รอดแน่เลย เดี๋ยว เดี๋ยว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 ดิ ฮะ What the เอาเดี๋ยว ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก Oh my god กดสิ อ้าวงั้นบอนนี่กับไอ้นี่ก็อยู่ด้วยกันนะสิ บอนนี่กับฟ็อกซี่ก็อยู่ด้วยกันนะสิ เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ คือจะเอากะจะเอาแบตอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไปไหน จะตี 3แล้วอีกนิดเดียว มันมาละ ไม่ได้สิ อะดิ Wait, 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 wait. รอบนี้ตายแน่เลยวะ ได้อยู่ ตายได้ไงวะ เรานี่เปิดหน้าด้วย จึ๊บ จึ๊บ ปาบ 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 เออ หืม เอ๊ะ เออ